เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแจก mod เฟอร์นิเจอร์นะครับผมและไม่ได้มีแค่ mod เฟอร์นิเจอร์อย่างเดียวนะครับผมมันมี mod ประตูด้วยนะครับผมมันเป็น mod ประตูที่สามารถล็อกประตูได้และมันมีประตูหลายรูปแบบเลยนะครับผมมันสามารถล็อกประตูแบบมันมีกุญแจประตูด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้ผมก็จะมาแถมด้วยอีก mod หนึ่งก็คือมันเป็น mod ท้องฟ้าสวยงามนะครับผม คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมตอนฝนตกก็ประมาณนี้เลยครับผมอ่ะส่วนนี้ก็เป็นท้องฟ้าตอนที่ฝนมันไม่ได้ตกนะครับผมอันนี้คือผมไม่ได้ลง mod อย่างอื่นร่วมไปด้วยนะครับผมผมลงแค่ mod ตัวนี้นะครับผม mod ท้องฟ้าสวยงามนะครับผม มันจะดูสดใสมากเลยนะครับผมมันดูแล้วแบบมันเล่นลื่นดีนะครับผมอันนี้คือผมเล่นในมือถือนะฮะ แต่ว่าผมใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดต่อเข้าไปนะครับผมประมาณนี้เลยฮะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอสักประมาณ ยี่สิบ ไลค์ก็พอนะครับผมและ เราก็จะมาถึง ห้าร้อย ซับกันแล้วนะครับผมตอนนี้ก็มีประมาณสัก สี่ร้อยเจ็ดสิบ ซับแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันต่อเลยนะครับผมนะฮะโอเคครับผมสำหรับรีวิวเนี่ย mod ประตูก็จะอยู่ตรงตรงตัวนี้นะครับผมอันแรกสุดเลยนะฮะตรงนี้ก็จะรวม mod ประตูทั้งหมดเลยนะครับผมจะมีทั้งประตูหลายรูปแบบเลยนะครับผมอ่ะผมยกมาคร่าวๆสักรูปแบบนี้แล้วกันนะครับผม สำหรับ mod ประตูเนี่ยมันมันสามารถตั้งล็อกได้เองนะครับผมคือถ้าเกิดว่าเราอยากล็อกประตูนี่คือเราก็สามารถตั้งล็อกได้นะครับผมทีแรกคือมันสามารถเปิดปิดได้เป็นปกติเลยนะครับผมนะฮะ อ่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะล็อกประตูเนี่ยก็คือแบบไม่อยากให้ใครเข้าไปนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมกดชิปนะครับผมหรือว่ากด กดนั่งนะครับผมกดนั่งแล้วก็แบบคลิกขวาที่ประตูนะครับผมตรงนี้นะฮะมันก็จะมีตัวล็อกนะครับผม อ่ะเราแต่ทีแรกเราต้องกดตรงข้างล่างก่อนนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะฮะกดตรงข้างบนนะฮะ แล้วก็ปิดข้างบนไปนะครับผมเปิดอันข้างล่างนะครับผม กดตั้งค่าไปนะครับผมแล้วก็กดนั่งอีกทีนึงครับผมแล้วก็กดคลิก อ่าแล้วก็กดตามผมเลยนะครับผมตรงกลางนะฮะ ตรงนี้ให้เราตั้งชื่อประตูอะไรก็ได้นะครับผมนะฮะ อ่าผมจะขอตั้งเป็น H K แล้วกัน H K แล้วกันนะครับผม ส่วนอันนี้ก็ผมเอาเป็นหนึ่ง สอง สามแล้วกันนะฮะ อ่า แล้วก็กดนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นจำนวนจำนวนดอกกุญแจที่เราต้องการจะใช้นะครับผมอันนี้คืออ่ะถ้าเกิดว่าจะเอาสิบ ก็เขาจะให้จำนวนกุญแจมาสิบอันนะครับผมแต่ว่าผมเอาแค่อันเดียวก็พอนะครับผมส่วนอันนี้ก็จะเป็นเลือก รูปลักษณะกุญแจนะครับผมมันจะมีหลายแบบประมาณสักสี่แบบนะครับผมไอ้แบบบนนี้คือเป็นแบบทองนะครับผมอันข้างล่างคือเป็นแบบเหล็กนะครับผม ส่วนอันนี้ผมดูก่อน อ๋อนี่ครับผมเป็นเป็นแบบสีเขียวนะครับผมอันนี้คือมัน มันยังเปิดปิดได้นะผมจะล็อกนี่คือคุณผู้ชมต้อง คุณผู้ชมต้องนั่งแล้วก็แบบคลิกก่อนนะครับผมแล้วก็กดที่ข้างบนนะครับผม ส่วนอันนี้นะครับผมก็ให้กดข้างบนนะครับผมอันนี้เป็นเป็นแค่บทช่วยสอนนะครับผมอันข้างล่างคือมันเป็นบทช่วยสอนนะครับผมข้างบนก็คือข้ามบทช่วยสอนไปนะครับผม อ่ะสำหรับวิธีการนี้คือเราก็ ล็อกประตูก่อนนะครับผม นี่นะฮะ มันไม่สามารถเปิดได้แล้วนะครับผม อันนี้คืออันอื่นที่ผมคลิกนี่คือมันเปิดปิดได้นะครับผม ตัวนี้คือมันไม่สามารถเปิดได้นะผมพอเวลาคลิกขวานี่คือ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม คือมันไม่สามารถเปิดได้นะครับผม มันต้องการกุญแจนะครับผม ซึ่งเป็นกุญแจตัวที่เรามีอยู่นี้เลยนะครับผม เนี่ยฮะ สามารถเปิดได้นะครับผม ถ้าถือกุญแจ แค่คุณถือกุญแจคุณก็สามารถเปิดได้แล้วนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ถือกุญแจเนี่ย คุณก็ไม่สามารถเปิดได้นะครับผม นี่ฮะ ส่วนประตูตัวนี้มันก็เหมือนกันนะครับผม มันมีหลายแบบเลยนะครับผม ส่วนวิธีการล็อกก็เป็นวิธีการเดียวกันเลยนะครับผม อ่า มันก็มีประตู modern modern หลาย ๆ แบบเลยนะครับผม มีแต่ประตูแบบแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับผม มันมีหลายแบบเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นประตูกระจกใสนะครับผมนะฮะ ถ้าใครเปิดเซิร์ฟแนวอะไรแบบนี้เนี่ย แนวพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรชิลๆอะไรแบบเนี้ย ก็อาจจะมีประโยชน์นะครับผม เพราะว่าไปไปใช้งานได้ในเซิร์ฟตัวเองนะครับ ส่วนเรามากันต่อใน mod เฟอร์นิเจอร์นะครับผม ใน mod เฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันก็จะมีหลายแบบเลยนะครับผม มาตรงที่เตียงนอนนี่นะครับผม เลื่อนลงมาข้างล่างคือมันจะเจอ mod เฟอร์นิเจอร์หลายแบบเลยนะครับผม ซึ่ง mod เฟอร์นิเจอร์หลายแบบเนี่ยมันก็เหมือนกับในคอมเลยนะครับผม มันมีเอ่อมันมีหลายรูปแบบหลายแบบเลยนะครับผม ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีหลายแบบเลยทั้งทิชชู่ในห้องน้ำเอยมันมันมีมันรวมครบหมดเลยนะครับผม ทั้งโถส้วมหรือไม่ก็แบบชั้นวางของในห้องน้ำหรือว่ามีดทำครัว กระจกห้องน้ำอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่นะครับผม มันมีเยอะมากเลยนะครับผมจริงๆ คือถ้าเกิดว่าจะหานี่คือหาตาเหลือกจริงๆนะผมบอกนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมต้องหาแบบทีละตัวทีละตัวว่าอันนี้คือใช้ทำอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับผม อันนี้จริงคือมันมีมีลูกเล่นเยอะกว่านี้นะผมแต่ว่าผมรีวิวไม่หมดหรอกครับเพราะว่าคลิปนี้คือมันจะยาวเกินไปนะครับผมอ่ายกตัวอย่างเช่นโต๊ะเก้าอี้นั่งนี้แล้วกันนะครับผมเนี่ยถ้าเกิดว่าจะนั่งก็คลิกคลิกขวานะครับผม ถ้าเกิดว่าจะลุกก็อ่ากดชิปหรือไม่ก็กดกดกดกระโดดก็ได้นะครับผมเนี่ยฮะว่าตัวนี้ก็ออกมาสามารถเอาไปตกแต่งบ้านได้นะครับผมตอนนี้เป็นโถส้วมนะครับผม โถส้วมก็สามารถนั่งได้เหมือนกันนะครับผมอ๋อนี่ทิชชู่นะครับผมทิชชู่ก็ต้องวางบนกำแพงนะครับผมต้องวางตรงไอ้บล็อกที่หนึ่งนะครับผมมันก็จะอยู่ตรงกึ่งกลางพอดีเป๊ะเลยนะครับผมมันก็มีแบบนี้ด้วยนะครับผมสามารถขยายโซฟาให้มันใหญ่ไปได้นะครับผมอย่างเช่นอ่าอันนี้ผมจะเอาเป็นโซฟาแบบสามที่นั่งนะครับผมคือผมจริงๆผมสามารถวางแบบนี้ได้เลยนะครับผมแต่ว่าผมสามารถต่อโซฟาให้หลายๆที่นั่งได้นะครับผมแบบนี้นะฮะมันก็สามารถนั่งได้เลยนะฮะหลายๆคนเลยนะฮะแบบนี้นี่ฮะเจ๋งมากเลยครับส่วนมันมันก็มีเยอะนะครับผม mod เฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับใครที่ดูรีวิวคร่าวๆเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วมันก็ใหญ่แล้วมันก็มีสวิตช์ไฟปิดเปิดไฟด้วยนะครับผมเนี่ยมันก็มีสวิตช์ไฟด้วยนะครับผมอันนี้ครับผมอันนี้ก็จะเป็นประตูโรงจอดรถนะครับผมไอ้ตัวนี้เนี่ยก็ให้ท่านผู้ชมหาเป็นตัวนี้แทนนะครับผมเนี่ยตัวนี้นะครับผมมันก็จะอยู่ในเอ่อในแถวๆนี้นะครับผมในแถวโซนโซนประตูโรงจอดรถนะครับผมตรงนี้นะครับผมนี่ครับผมตัวนี้เลยครับผม ซึ่งมันสามารถปิดเปิดได้นะผมท่านผู้ชมเห็นแบบนี้คือมันไม่สามารถกดปิดเปิดแบบนี้ได้นะครับผมท่านผู้ชมต้องมีสวิตช์สวิตช์ปิดเปิดแบบนี้นะผมก็สามารถกด แล้วก็มันก็จะปิดแบบนี้นะครับผม นี่ครับเจ๋งมากเลยนะครับผมกดเปิดมันก็จะเปิดเลยนะครับผม นี่นะครับผมซึ่งสวิตช์ตัวเนี้ยมันสามารถ ตั้งได้สอง สองทางเลยนะผมอย่างเช่นตอนเราเราอยู่ด้านนอกเนี่ยจะเปิดเนี่ยมันก็สามารถเปิดได้นะผม ส่วนไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยกรถนะครับผมเป็นที่ยกรถนะครับผม มันก็สามารถยกได้แบบนี้เลยนะครับผม นี่ฮะ เจ๋งมากเลยนะผมซึ่ง add-on ตัวนี้เนี่ยมันเป็น add-on ที่เจ๋งมากเลยนะผมเอาจริงๆก็จะมีประมาณนี้นะผมไอ้ประตูนี่คือ ประตูนี้จะเป็นประตูที่ล็อกไว้นะครับผม อันนี้คือจะเป็นกริ่งหน้าบ้านนะครับผมมันก็สามารถกดกริ่งได้นะครับผมจริงๆแล้วมันก็จะมีเสียงนะครับผมแต่นี่คือผมไม่ได้อัดเสียงมาด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นประตูหน้าบ้านนะครับผมคือเราสามารถใช้กุญแจเปิดได้เลยนะครับผมตอนเวลาปิดเนี่ยเราก็สามารถปิดปกติได้นะผมไม่จำเป็นต้องมีกุญแจนะครับผม ส่วนในบ้านเนี่ยมันก็มืดๆนะผมก็สามารถเปิดสวิตช์ไฟได้เลยนะผม เปิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีไฟติดมาครับผมอันนี้เป็นหลอดไฟนะผม ย้ำนะว่าหลอดไฟเนี่ยคือมันสามารถใช้หลอดไฟไหนก็ได้นะผม หลอดไฟไฟใหญ่แบบนี้ก็ได้นะผม หรือว่าจะเป็นหลอดไฟแบบอันเล็กก็ได้นะผม เนี่ยครับแบบอันเล็กนี่คือมันก็สามารถปิดเปิดได้เหมือนกันนะผมเนี่ยตอนเวลาปิดคือมันก็ปิดนะผมสังเกตจากตรงตรงกลางไฟคือมันจะไม่มีแสงสีเหลืองออกมานะผมแต่ตอนเวลาเปิดนี่คือมันสามารถเปิดแบบนี้ได้เลยนะผม ส่วนประตูหน้าต่างหน้าต่างนี่คือไม่สามารถเปิดได้นะผมแต่ว่าจะเป็นหน้าต่างแบบแนว modern modern แบบนี้นะครับผมมันก็จะเป็นแนวแบบนี้เนาะ ส่วนอันนี้คือเป็นแสงเงาคร่าวๆนะครับผมมันไม่ใช่แสงเงาหรอกครับผมแต่ว่ามันจะเป็น add-on texture pack นะครับผมที่สามารถเพิ่ม texture ของเอ่อพวกท้องฟ้าพวกฝนตกอะไรประมาณนี้ให้มันดูแบบ แนวน่ารักน่ารักนิดหนึ่งนะครับผมนะฮะ อันนี้ผมขอปิดก่อนนะครับผมส่วนสำหรับพวกสีสันน้ำนี่คือมันก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับลง texture pack อันนี้นะครับผม ซึ่ง texture อันนี้คือเราสามารถลงพร้อมกับ mod แสงเงาอื่นที่ผมเคยแจกไว้ได้นะผม เนี่ยครับมันก็จะประมาณนี้เลยนะผม มันก็จะมีก้อนเมฆหลายๆชั้นแบบนี้เลยนะผมนะฮะ เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมใครที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเพียงยี่สิบไลค์ก็พอนะครับผมผมก็จะมามุ่งสู่ห้าร้อยซับแล้วนะครับผมเป้าหมายต่อไปก็จะเป็น หนึ่งพัน ซับนะครับผม แต่ว่าเอาเป้าหมายห้าร้อยซับไปก่อนนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะผม มันก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะผมคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับผมนะฮะ